อย่างไม่ต้องสงสัย แม้จะไม่อยากตาย ก็หนีไม่พ้นนะแม้ซ่อนกายในกลีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายยากลางสมุทรสุดวิสัย แม้ซ่อนกายในหุบเขาลำเนาไพร ที่แห่งใดเว้นตายนั้นไม่มี แม้นสิเบลี่ยุใสกันนี้บ่โม อันซื้อว่าความตายนี่นะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้ว่าเราจะตายเหมือนกับคุณแม่เหลาเนี่ยไชยสันต์เราจะทำอย่างไรอาตมาพอทราบประวัติ นะของคุณแม่เหลาจึงถือโอกาสเล่าปาลบให้ญาติโยมท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ให้ทราบพอสังเขปคุณยายเหลาเนี่ยนะท่านเป็นเศรษฐี นะเศรษฐีอะไรเศรษฐีบุญ นะท่านเป็นเศรษฐีบุญเพราะว่าถ้าเข้ามาที่วัดพิมลธรรมารามเนี่ยมักจะเห็นรายชื่อของคุณยาย นะแล้วก็ลูกๆหลานๆเนี่ย นะบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างเสนาสนะ ไปเบิ้งยุบานประตูโบสถ์ไปเบิ้งยุขางกำแพง ไปเบิ้งยุศาลาก็จะเห็นชื่อของคุณยายเห็นนามสกุลของคุณยายปรากฏให้ลูกๆหลานๆได้ภูมิใจว่าคุณยายนี้เป็นผู้ที่เสียสละ อาตมาเมื่อคืนนี้คุณพ่อพงษ์ ลูกเขยเนี่ย พ่อพงษ์เราไปทรงอยู่วัดพัฒนาวรารามก็เลยป่าลบถ้ำสั่นๆกับพ่อพงษ์มันขี่รถก็ไก่แม่นายกท่านนายก นั่งรถไม่ไกลท่านสอบจก็มา ท่านสจเขตบ้านเราท่านนุสรา นั่งให้พระพงษ์ไปส่งที่วัด พัฒนาวรารามก็เลยปรารภกับพ่อพงษ์ว่า พ่อพงษ์ คุณยายเหลาอีแม่เหลาแล้วมีลูกหลายคนใดจะว่าห้วย ผมเห็นพรชาติเราเขียนไว้ว่าเป็นเก่าคุณพ่อ นะอาตมาก็เลยเป็นลิสต์รายชื่อขอรายชื่อให้หน่อย นะทราบเหมือนกับอาตมาปรารภเมื่อกี้นี่แหละ นะอาตมาพูดประโยคอยู่สองประโยคว่าคนเราเกิดมาเนี่ยพระเจ้าตรัสเอาไว้ว่าให้เรายังประโยชน์ อยู่สองส่วนนะ หนึ่งอัตตหิตประโยชน์คือประโยชน์ส่วนตน สองปรหิตประโยชน์คือประโยชน์ส่วนรวม นะมีคำกล่าวที่ญาติโยมควรที่จะนำไปใคร่คิดแล้วก็นึกไตร่ตรองต่อว่าเรานี่ควรยังประโยชน์ส่วนตน แต่ไม่ให้เสียประโยชน์ส่วนรวม ยังประโยชน์ส่วนรวมแต่ไม่ให้เสียประโยชน์ส่วนตน เพราะเราอยู่ในฐานะทั้งส่วนตนและก็ส่วนรวมอย่างวันนี้ท่านนายกอบจท่านมีภาระท่านมี ศาสนามีภารกิจแต่ท่านก็เสียสละเวลามาให้กำลังใจแก่ครอบครัวของคุณยายคุณแม่เหลาไชยสันต์ ก็เลยปรารภกับพ่อพงว่าคุณยายนี่นะมีลูกดี ทำไมถึงบอกว่ามีลูกดี เพราะคุณยายเป็นต้นแบบของบุคคลดี ดังพุทธศาสนสุภาษิตอาตมายกขึ้นเป็นนิเขปบทเอาไว้ว่ารูปังชีรติมัจจานังนามโคตังเป็นอาทิแปลใจความว่า ร่างกายสังขารของเรานี่ตายไปแล้ว ไม่เหลือสิ่งใดเอาไว้เหลือเพียงแค่ชื่อเสียงและวงตระกูล คุณยายเหลานี่ตายไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณยายเหลาฝากเอาไว้คือตระกูลไชยสันต์ ตระกูลประจันตเสน อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกๆและหลานควรที่จะภูมิใจ ควรที่จะช่วยกันรักษา ชื่อเสียงวงตระกูลของคุณแม่ ให้กันช่วยประคับประคอง สืบต่อสิ่งที่คุณแม่ท่านสร้างเอาไว้ โดยเฉพาะในฐานะที่เป็นเศรษฐีบุญ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ช่วยอบรมเลี้ยงดูลูกทุกคนจงได้ดีได้ดีเป็นถึงข้าราชการก็มีเป็นเจ้าของกิจการก็เยอะ ฉะนั้นสิ่งที่ลูกๆหลานๆควรที่จะคิดถึงเนี่ยให้คิดถึงสิ่งต่อไปเนี้ย หนึ่ง คิดถึงเรื่องที่แม่เคยเล่า จำได้บ่คุณพ่อ ผู้พัน นะผู้ว่าโดดคุณพ่อผู้พันร่ำสวย จำเรื่องที่แม่เคยเล่า อีแม่เหลาเคยบอกอย่างไรฟังแน่ แม่บุญหลาย เจ้าจำเรื่องแม่เจ้าบอกให้ฟังได้พอ หนึ่งให้จำเรื่องที่แม่เคยเล่า สอง ให้จำข้าวที่แม่เคยป้อน สามให้จำที่นอนที่แม่เคยจัดหา สี่ให้จำการศึกษาที่แม่เคยส่งเสีย ห้า ให้จำผัว จำเมียที่แม่เคยสนับสนุน หกให้จำเรื่องของทุนที่แม่โดยให้โดยไม่คิด สุดท้ายให้จำเอาไว้ว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งที่แม่เป็นผู้ให้มา ให้จำเรื่องต่อไปนี้ ถ้าลูกจำได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แม่ เคยพร่ำสอนเคยบอกเคยเตือนเคยกล่าว นะจะเป็นสิ่งที่ลูกทุกคนนำไปปฏิบัติ ได้แนวทางของแม่ โดยมีคุณแม่เหลาเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต สามารถประคับประคองอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ในลักษณะของอัตตกิตประโยชน์คือประโยชน์ส่วนตน เพราะอะไร เพราะว่าแม่เป็นผู้วางรากฐานให้ลูกทุกคนประคับประคองในการใช้ชีวิต จนลูกทุกคนหลานทุกคนประสบผลสำเร็จในการครองชีวิต ประการต่อมาก็คือปรหิตประโยชน์คือประโยชน์ส่วนรวม ดังที่อาตมาปรารภในเบื้องต้นว่ายังประโยชน์ส่วนตนไม่ให้เสียประโยชน์ส่วนรวม คุณแม่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลของเราเนี่ย ท่านสจ.นริศราเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอบ้านแฮดเนี่ย นะดูแลพี่น้องในเขตเราได้เป็นอย่างดี เพราะอะไร เพราะว่าท่านบริหารจัดการนะงานราษฎร์ก็บ่ให้เสีย งานหลวงก็บ่ให้พร่อง นะไม่ให้พร่อง นะอันนี้คือเป็นแบบอย่างได้ คุณแม่เหลาทำเป็นแบบอย่างแก่ลูกๆหลานๆอย่างยิ่งอาตมาเมื่อกี้ปรารภในส่วนของการเป็นผู้ที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ญาติโยมทั้งหลายมางานศพ เราควรได้อะไรบ้างจากการมางานศพ นะหนึ่งเรามาแสดงออกซึ่งการมีน้ำใจ ได้มาแสดงออกซึ่งความเป็นญาติ วันนี้ ลูกหลานของคุณแม่เหลา มีญาติทั้งสองส่วน หนึ่ง ญาติที่เป็นญาติสายโลหิต ก็คือลูกๆหลานๆนะแม้จะอยู่ห่างไกลทราบว่าลูกสาวอยู่ต่างประเทศถึงเยอรมัน พอทราบข่าวว่าคุณแม่เสียชีวิต ก็ต้องเดินทางกลับมา เพราะมีแม่คนเดียว อีแม่เหลาตายเที่ยนี่ตายเที่ยเดียวก็มีกลับมาตายอีก สิบอกว่าโอ้ยบ่ได้ไปดอกตอนนี้จังสิกลับมาเฮ็ดรอบหน้านี่เมิดสิทธิ์ นะฉะนั้นแล้วมีแม่คนเดียวมีพ่อคนเดียว จะทำอะไรก็ทำให้มันเต็มที่ อย่าให้รู้สึกว่าโอ้ยไข่ซะ นะเสียดายไม่มีโอกาสได้ทำไม่ต้องใช้คำว่าเสียดาย ตั้งใจทำให้เต็มที่ ตั้งใจทำเท่าที่ความสามารถของลูกคนหนึ่งจะแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีแก่บุพการีชน ทำให้เต็มความ สามารถ อยากที่จะทำให้แม่ อันนี้คือญาติส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองคือญาติโดยธรรม ในวันนี้คุณแม่เหลา ได้มีญาติโดยธรรมทั้งสายโลหิต คุณยายเหลาคุณแม่เหลานี่ได้มอบลูกชายถวายไว้ในพระพุทธศาสนาหนึ่งรูป ก็คือหลวงพ่อชาญชัยกันตสีโล ญาติโยมใครที่มีลูกชายแล้วก็พ่อแม่เอามาบวชเนี่ยถือว่าเสียสละอย่างยิ่ง มีลูกชายแล้วเอาลูกชายมาบวชเนี่ย นะ บ่ได้ใส่ที่อยู่บ้านนะ บ่ได้ใส่ลงไฮ่ลงนาเด้ช่วงนี้หว่านกล้าก็บ่ได้ใส่ ที่ทางก็บ่ได้ให้ ให้มาบวชมอบไว้ในพระพุทธศาสนา ให้เป็นผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ตระกูลไชยสันต์ฝากเอาไว้หนึ่งรูปคือหลวงพ่อชาญชัยกันตสีโล ทราบว่าท่านเป็นข้าราชการบำนาญ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา นะได้เข้ามาบวชนะ อันนี้คือคุณแม่มอบลูกชายไว้ในพระพุทธศาสนา นี้คือญาติโดยสายธรรม นอกจากนี้ยังมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอมาเป็นประมุขมาเป็นประธาน มีพระสงฆ์ในเขตตำบล มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ เพราะอะไรพระสงฆ์จึงมาเป็นจำนวนมาก เพราะบุญของคุณแม่เหลาไชยสันต์ เพราะบุญของคณะลูกๆหลานๆของคุณแม่เหลาไชยสันต์ ดังนั้นแล้วญาติโยมที่มาในวันนี้มาแสดงออกซึ่งความเป็นญาติ ประการที่สองมาประกาศเกียรติคุณ คุณแม่เหลา ได้มีคุณูปการได้อบรมเลี้ยงดูบุตรหลานทุกคนให้เป็นลูกหลานที่ดี ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับชุมชน ฉะนั้นแล้วคุณแม่เราเนี่ยท่านมีดีอยู่ สามอย่าง หนึ่ง ท่านมาดีเพราะมีบุญ เนี่ยคุณแม่เราเนี่ย มาดีเพราะมีบุญ สองท่านอยู่ดีเพราะมีคุณ ประการที่สามท่านไปดีเพราะมีทุน มาดีเพราะมีบุญหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าท่านได้สั่งสมบุญมาแล้วในอดีตชาติ สั่งสมให้ท่านมาเกิดในตระกูลมีครอบครัว ทราบว่ามีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 12เนี่ย แม่เหลาเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดอยู่12คน เป็นคนที่สอง นะเป็นคนที่สองนะ มีพี่น้องอยู่โหลหนึ่ง นะ เมื่อก่อนนี้นะ คุยกับพ่อเงียมหรือคุยกับพ่อชาญสมัยแต่ก่อนเนี่ยใครมีลูกเยอะ รัฐบาลเขามี งบสนับสนุน นะช่วงหนึ่งนะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นช่วงของคุณยายก็ได้ถัดมาอีกยุคสมัยหนึ่งบอกว่าลูกมากจะยากจน นะ ช่วงประมาณคนวัยอายุ 30-40 นี่แหละก็จะมีลูกแค่หนึ่งหรือสองคนแต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มแล้วอาจจะต้องมีการ ปรับนโยบายใหม่คุณยายเนี่ยมีพี่น้องอยู่12คน อาตมาไล่เรียงชื่อนามสกุลแล้วล้วนแต่เป็น สายบุญทั้งนั้นเลยมีแต่คนที่เข้าวัดฟังธรรม มารักษาศีลอุโบสถที่พูดได้เพราะว่าได้มีโอกาสมาจำพรรษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อย่างคุณแม่อบมาอย่างเงี้ยแสงอรุณนะยกตัวอย่างนะ อ่านได้ซื้อไหนก่อนนะเพราะว่าไปเทศอยู่ที่วัดหนองกระหนวน <laughs> โยมท่วงอาตมาผู้เทศคุณอาจารย์ผู้ขาคือบ่มีสื่อว่าสันว่า วันนี้ฉลองศรัทธาพี่น้องบ้านเราอ่านไหนเมื่อเขียนมาเท่าใดนี่เนาะ อ่านก่อนพิธีกรจะเล่าประวัติอันนี้คือพี่น้องของคุณยายนะถือโอกาส เรียกอ่านให้ญาติพี่น้องได้ชื่นชมแล้วก็อนุโมทนาอย่างคุณแม่เบ้านี่เสียไปแล้วคุณยายเหลาเนี่ยก็ผู้วายชนคุณพ่อเขาก็อยู่ข้างหน้านี่เป็นผู้มีอายุคุณแม่ดีนี่เสียไปแล้วคุณแม่ทองศรีสุทธิโส อันนี้ก็ไม่ออกคำวัดคำวาคุณแม่ทองสุขคำภักดีคุณพ่อประจบพ่อจบแม่พันธ์นะอันนี้ประจันตเสนแม่อบมาแสงอรุณแม่ดาราชัยชนะอันนี้ท่านเสียไปแล้วแม่จันยาสอนเสนาคุณแม่ครูประทินมีชีวิตอยู่แล้วก็พ่อบุญศิลป์อันนี้ถือโอกาสปาโลว่าท่านมาดีเพราะมีบุญ ญาติโยมลองคิดไตร่ตรองดูว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่เหมือนกันนะ อาตมาถามลูกหลานว่าเมื่อวานเนี่ยว่ามู่เจ้าลูกนี่อยู่นี่เก้าคนเนี่ย เกิดมานี่ครบทุกคนบอมีอวัยวะครบทุกคนบอลูกตอบพร้อมกันว่าครบ ไม่มีใครมีส่วนเกิน ได้นิ้วมือมาก็10 นิ้ว ขาก็สองข้างไม่มีคนพิกลพิการเพราะอะไรเพราะแม่มีบุญมาด้วย เนี่ยคุณแม่เราเนี่ยท่านมาดีเพราะมีบุญเกิดในตระกูลที่มีสัมมาทิฏฐิ เกิดมารู้จักพระจักเจ้า รู้จักวัด บางคนเกิดมาไม่ได้มีโอกาสได้ทำบุญเลย เสียดาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าคนเราแม้จะมีอายุ100 ปีแต่ถ้าไม่มีโอกาสได้ประกอบคุณงามความดีแม้หนึ่งครั้งก็ถือว่าเราเกิดมาเสียชาติเกิด
ทนลำบากมามากยิ่ง ทำทุกสิ่งทั้งทำนาทั้งค้าขาย ทั้งเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดไก่เลี้ยงวัวควาย เหนื่อยเพียงใดไม่เคยบ่นทนหมั่นเพียร ตื่นแต่ดึกฝึกฝนทนให้สู้ ให้ลูกรู้การงานคิดอ่านเขียน ให้ลูกมีความหวังตั้งใจเรียน ให้ภาคเพียรให้สินทรัพย์นับอานันต์ ชีวิตแม่เป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงที่หมายได้ดั่งฝัน ประสบโชคมีสุขทุกคืนวัน เป็นมิ่งขวัญพันผูกลูกร่มเย็น ต่อแต่นี้ไม่มีคุณแม่แล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต่อนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป สู่ที่หมายสวงสวรรค์ชั้นวิมาน หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้ผ่านพบ ขอประสบเป็นผู้เป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณท่านนานแสนนาน เหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน
ด้วยรักและอาลัยยิ่งจากลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน